สวัสดีครับผมอารักกี้ครับวันนี้ก็เช่นเคยครับ จะพาเพื่อนๆนะครับมาชมรีวิวหนึ่งคันครับผลงานห้องเครื่องนะครับล่าสุดนะครับจากทางลักกี้ของเราเนาะคันนี้ก็ถ้าเพื่อนๆได้ติดตามคันนี้อยู่บ้างก็อาจจะเห็นการอัปเดตบ้างนะครับแต่ว่าเราค่อนข้างจะอัปเดตน้อยนะครับเราอยากจะให้ ผลงานทั้งหมดนะครับได้เห็นกันตอนที่มันเสร็จเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับก็จะรีวิวทั้งคันนะครับทั้งภายนอกแล้วก็ภายในแล้วก็เจาะลึกเรื่องห้องเครื่องกันนะครับก็ต้องเท้าความก่อนครับคันนี้นะครับเป็นรถของน้องท็อปนะครับท็อปช็อปซึ่ง ตกแต่งกับเราเกือบทุกอย่างแล้วแหละนะครับซึ่งทำไปแล้วแล้วก็รอบนี้นะครับอัพเป็นสเต็ปเทอร์โบคู่นะครับในเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับทำห้องเครื่องใหม่หลายรายการนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะสวยและก็มีทีเด็ดมากน้อยขนาดไหนนะครับ โอเค ครับมาเริ่มกันที่ภายนอกนะครับหล่อๆแบบนี้นะครับกับกับตัวรถสีน้ำเงินสดใสนะครับประตูคาร์บอนฝาหน้าคาร์บอนนะครับแล้วก็จะมีด้านท้ายเป็นฝาท้ายคาร์บอนนะครับแล้วก็กันชนหน้ายังไม่ได้ใส่นะครับซึ่งต้องบอกตัวคันนี้นะครับเป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับทำหน้าท้าย สองพันยี่สิบ มาเต็มระบบเลยนะครับก็สวยงามนะครับรูปก็หล่อตามสไตล์วัยรุ่นอยู่แล้วนะครับ มาเอารายละเอียดของภายนอกกันก่อนแล้วกันเนาะ นะครับล้อ ซี อี ยี่สิบแปด นะครับยางโตโยไทนะครับตอง แปด อาร์ นะครับ ยางนี้ก็เพิ่งใส่นะครับราคาก็ เอาเรื่องอยู่พอสมควรนะครับ ยางใหม่ๆนะครับดอกยังอยู่อยู่เลยนะครับเบรกหน้าก็เป็น N เลสครับน็อตล้อเลนะครับตามสเปคนะครับขวัญใจวัยรุ่นอยู่แล้วนะครับทรงนี้นะครับโหลดจัดทรงนะครับเท่ๆช่วงล่างก็มีเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันนะครับ ไป ช่วงล่างนะครับ อ่ามีโช้คเลสแท็กนะครับอ่าทำแหนบนะครับทำ A-arm นะครับทำโช้คตั้งนะครับจากลักกี้นะครับปรับเซตไว้ให้พร้อมรองรับแรงม้าความแรงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของห้องเครื่องกันเลยดีกว่าครับอ่ะพี่นิวครับเปิดฝากระโปรงให้หน่อยครับ ตั้งเลย นะครับ อ่าตัวนี้ต้องเป็นแบบต้องบอกว่าเป็นรูปแบบใหม่นะครับแล้วตัวท่ออินเตอร์เนี่ยจะเป็นไทเทเนียมแต่ว่าเราจะเป่าสีในรูปแบบใหม่นะครับเพื่อความแตกต่างแล้วก็เอกลักษณ์ที่ชัดเจนนะครับก็ถ้าเพื่อนๆชอบแนวนี้มามาดูครับว่าแนวเนี้ยเพื่อนๆชอบไหมนะครับอ่าก็ต้องบอกว่าถ้าห้องเครื่องจากลักกี้นะครับก็สุดฝีมือทุกคันนะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับทำเป็นเทอร์โบคู่แหละครับแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบการจัดวางนะครับเดินท่ออินเตอร์เป็นไทเทเนียมนะครับ ขยับชุดหม้อน้ำแผงแอร์ลงล่างนะครับทำ กรอบอินเตอร์ใหม่นะครับก็ในส่วนตรงนี้ก็บอกครบคันจริงๆครับทั้งสายไฟสีห้องเครื่องนะครับระบบน้ำมันในส่วนหัวชงหัวฉีดคันนี้มีหมดแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของความแรงเนาะก็จะมี remap กล่องหลักแล้วก็ กล่อง Ultra Boost นะครับก็เดี๋ยวในเรื่องของความแรงเดี๋ยวขอเป็น อี พี สองนะครับเดี๋ยวเราจะไปจูนกันแล้วก็พาเพื่อนๆไปลอง feeling เทอร์โบคู่ หนึ่งจุดเก้า นะครับว่าวิ่งแบบไหนหรือว่าไม่แน่อาจจะขึ้น dyno กันนะครับแล้วก็คันนี้นะครับก็เดี๋ยว เนี่ยวันนี้เสร็จนะครับพรุ่งนี้จะต้องขึ้นสไลด์นะครับพร้อมทีมลักกี้นะครับอ่ะฝากประชาสัมพันธ์งานนะครับอ่าวันศุกร์นี้นะครับเราจะไปร่วมงานที่สนามพีระเซอร์กิตพัทยานะครับเดี๋ยวผมขึ้นอ่าชื่องานไว้ให้เนาะก็เผื่อว่าเพื่อนๆที่อยู่ใกล้ๆแถวนั้นแวะไปหากันนะครับแวะไปชมตัวจริงนะครับรถจากลักกี้นะครับงานนี้ไป ร่วมยี่สิบคันนะครับต้องบอกว่าร่วมยี่สิบคันนะครับเต็มขบวนแน่นอนนะครับไปสองเทรลเลอร์นะครับจะมีคันนี้แล้วก็อีกหลายคันนะครับที่กำลังรวมพลรวมตัวกันเข้ามานะครับ อ่าในส่วนของความแรงก็พูดไปแล้วนะครับว่าเป็นในส่วนของ อี พี สองนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจาะรายละเอียดเรื่องความแรงกันแล้วก็เดี๋ยวไป test ให้เพื่อนๆกันแต่วันนี้เราจะพามาชมเรื่องรายละเอียดงานห้องเครื่องนะครับของคันนี้นะครับงานติดตั้งรูปแบบการจัดวางรูปทรงนะครับเนื้องานนะครับ มาผมขอที่ท่ออินเตอร์ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับรูปทรงผมเน้น เรื่องการ แนบขนานกับ body นะครับเข้ารูปเข้าทรงนะครับตามมิติรถนะครับเนี่ย ฝั่งนี้ก็จะตรงฝั่งนี้ก็จะได้ขนานได้โค้งตามตำแหน่งของมันนะครับที่ควรจะเป็นนะครับก็แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันเนาะครับแต่ว่าแบบนี้นะครับสไตล์ลักกี้นะครับเพื่อนๆชอบไหมถ้าชอบก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับจะได้เป็นกำลังใจให้เราแต่ถ้าเกิดเอ้ยตรงไหนที่คิดว่ามีแบบอื่นสวยกว่าก็ฝากคอมเมนต์เข้ามานะครับติเพื่อก่อนะครับเราจะได้พัฒนาเก็บไปคิดนะครับว่าคันต่อไปเราเฮ้ยถ้าเพื่อนๆตรงไหนที่แนะนำมาแล้วเกิดประโยชน์เฮ้ยเราเห็นว่าได้สมควร แนวทางนี้น่าใช้เราก็จะหยิบยกมาใช้นะครับต้องฝากเพื่อนๆนะครับช่วยติชมนะครับเพื่อพัฒนาอ่าลักกี้ของเราด้วยนะครับนะครับท่อไทเทเนียมนะครับตรงนี้เป่าเป็นสีน้ำเงินนะครับเชื่อมเกล็ด เงินนะครับ สีนี้เพื่อนๆเคยเห็นที่ไหนหรือเปล่าครับ แต่ผมว่าผมก็เจ้าแรกๆนะครับสำหรับสีนี้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับศิลปะไม่มีใครตามไม่มีใครนำนะครับ อ่าศิลปะไม่มีขอบเขตนะครับ ลุยได้ตามสบายนะครับนะครับในส่วนของฝาวาล์วนะครับ ดูผิวเผินเฮ้ยฝาเดิมหรือเปล่าอาจจริงๆไม่ใช่ตัวนี้เป็น ซี เอ็น ซี นะครับ สี ดำนะครับเป็นฝาวาล์ว ซี เอ็น ซี เป็นเลสขึ้นมาทั้งตัวนะครับมีชุดฝาครอบให้นะครับ ปึ๊บนะครับก็ในส่วนของเทอร์โบคู่นะครับตัวนี้นะครับเป็นอ่ะเป็นสเปคของลัคกี้แล้วกันเนาะเราเราไม่บอกแล้วกันว่ายอดใบกี่มิลยังไงหรือว่า ลูกหน้าลูกหลังเท่าไหร่นะครับเราพูดถึงแค่ว่าเป็นเทอร์โบคู่เนาะรายละเอียดตรงนี้เราขออุบไว้นิดนึงนะครับสูตรใครสูตรมันนะครับแต่ถ้าเทอร์โบคู่ลัคกี้นะครับทีเด็ดแน่แน่นอนนะครับใช้งานจริงนะครับแรงจริงนะครับขับได้ครับสนุกเพราะเราปรับเซตให้ทั้งหมดนะครับ ดูรายละเอียดของเทอร์โบแล้วกันนะครับ อ่านะครับกระป๋องลูกนี้นะครับครับคุมลูกสองนะครับกระป๋องลูกนี้คุมลูกหนึ่งนะครับ อ่าในการปรับจูนเดี๋ยวเราจะไปเจาะรายละเอียดกันทีอย่างที่บอกข้างต้นนะครับ หม้อน้ำนะครับย้ายตำแหน่งลงด้านล่างนะครับ ปึ๊บอ่ะนะครับเห็นไหมครับถ้ามองเรื่องรายละเอียดนะครับจริงๆหม้อน้ำเนี่ยเห็นไหมครับ ลัคกี้เราไม่เคยมองข้ามเรื่องพวกนี้นะครับ มันจะขนานเท่ากันนะครับแล้วก็ตำแหน่งการจัดวางผมจะชิดฝั่งขวาเพื่อ อ่าตากล้องเรามาแล้วครับหลังจากรอทั้งวัน <laughs> โอเคนะครับก็ตอนนี้นะครับพี่พับนะครับก็จะมาถ่ายรถคันนี้แล้วครับลงแฟนเพจเพื่ออ่าให้เพื่อนๆได้ชมในรูปรูปแบบฉบับของภาพนิ่งนะครับต้องบอกว่าพี่พับนะครับถ่ายรูปสวยมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะสวยขนาดไหนในโพสต์ต่อๆไปนะครับ โอเค ถังพักน้ำนะครับอยู่ตรงนี้นะครับถามว่าสวิตช์ยากไหมจริงๆไม่ยากเดี๋ยวประกอบกันชนเสร็จอาจจะเห็นว่าเฮ้ยมันก็เอื้อมเอื้อมถึงอยู่แล้วนะครับ นะนะครับ อ่ะต้องบอกว่าสวยทั้งในรูปแล้วก็ตัวจริงนะครับสวยแบบซูมได้นะครับรายละเอียดด้านลงด้านล่างความสะอาดเราอ่ามาเป็นอันดับหนึ่งหนึ่งในการทำรถนะครับ ฟึบแล้วก็ระบบสายไหลกลับอ่าเห็นไหมนะอ่ะ นะครับชัดไหมครับมีชุดสายเลี้ยงแกนเทอร์โบชุดไหลกลับนะครับ header เดิมนะครับปรับองศาทำมุมใหม่นะครับแล้วก็ในส่วนของระบบเบรกนะครับกระปุกเบรก ซี เอ็น ซี นะครับขาจับลัคกี้นะครับเกลียวหม้อลมนะครับแล้วก็มีสวิตช์ burn นะครับ อันนี้ชุดหัวสายทั้งหมดนะครับเป็นของ เอช วาย บี นะครับ โอเคป่ะเดี๋ยวไปในรถกัน สักเล็กน้อยนะครับก่อนจะให้พี่พับนะครับถ่ายรูปกัน อ่ะแล้วก็วัด boost นะครับอ่าวัด boost นะครับออโตมิเตอร์โกโบนะครับ อ่าเดี๋ยวเปิดไฟให้ดูก็จะออกอ่าสีไฟน้ำเงินน้ำเงินนิดนึงให้เข้ากับตัวรถนะครับต้องบอกว่าเปลี่ยนใหม่ทั้งคู่นะครับแล้วก็ นี่ครับพวงมาลัยนาดี้แท้คอพับนะครับคอบางครบชุดนะครับน็อต พวงมาลัยไทเทนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็กิมมิคสำคัญครับ อ่าได้รถน้ำเงินได้น้ำเงินนะครับ ครับก็คันนี้ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับเดี๋ยวส่วนเจาะลึกเดี๋ยวเราไปดูในรูปภาพนิ่งกันบ้างเนาะนะครับก็ ขอบคุณนะครับสำหรับทุกโอกาสเนาะที่เพื่อนๆมอบเข้ามาให้นะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับสำหรับแฟนๆเพจลัคกี้นะครับที่ให้การติดตามเป็นอย่างดีนะครับก็ถ้าคันนี้นะครับเพื่อนๆชอบก็ฝากแชร์ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆของท่านได้เห็นนะครับว่าการแต่งรถแนวนี้ก็สวยไปอีกแบบนะครับแล้วก็ ช่วงนี้ผมจะอัพคลิปบ่อยนะครับเพื่อ อัปเดตการเดินทางนะครับของชาวแก๊งลัคกี้นะครับซึ่งเป็นรถโชว์นะครับ เกือบยี่สิบคันนะครับที่ที่เราจะนำไปในงาน Time Attack นะครับที่พัทยาสนามพีระเซอร์กิต อ่านะครับเดี๋ยวเราจะนำคลิปนะครับแล้วก็รูปภาพมาฝากเพื่อนๆเยอะๆแล้วกันนะครับว่ามีคันไหนยังไงไปบ้างนะครับแต่ว่าทีเด็ดเยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับ โอเค